อุ๊ยกล้องเครื่องนี้มันอาจจะเริ่มจะไม่ชัดละ สวัสดีสมาชิก แฟนเพจอาจารย์ไอติมเรือนนาคานะคะทุกท่านเลยยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สดแนวทางฮานอยกันนะคะในช่วงวันศุกร์วันเสาร์นะคะวันหยุดนะฮะเอ๊ะลืมวันลืมคืนละนะฮะเดี๋ยวคืนนี้อาจารย์ไอติมขออนุญาตมาประกาศก่อนว่า เดี๋ยวจะมาแบ่งปันเลขรัฐบาลไทย จากรายการหวยกระแสมาให้กับแฟนเพจเรือนนาคาได้ดูกันนะคะเผื่อจะเอาไปซื้อกันเพราะว่าในกลุ่มคือเขาได้กันไปแบบบึ้มบ้ามแล้วนะคะก็อยากจะมาแบ่งปันกันในที่สาธารณะบ้างนะคะเพราะว่า มิจฉาชีพก็คือเอาไปแล้ว <laughs> เอาไปแล้วนะคะเอาไปกันแล้วนะคะเพราะมิจฉาชีพบางคนก็อยู่ในกลุ่มอะเนาะนะคะโอเคเราก็จับมือใครดมไม่ได้นะคะยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะคะวันนี้วันเสาร์อยู่บ้านวันนี้วันเสาร์เดินทางไปเที่ยวนะคะพักผ่อนหย่อนใจกันนะคะแต่หลายคนก็อาจจะแบบว่าไปลุ้นนอกสถานที่บ้างอะไรบ้างอะไรอย่างนี้ไปไหว้พระทำบุญกันนะคะก็ มาดูแนวทางกันเอาไปเทียบกันดูว่าบางคนไปจุดธูปด้วยตัวเองอาจจะได้แบบเลขธูปที่มันตรงกับของอาจารย์ไอติม วันนี้เลขธูปต้องบอกนะคะเลขธูปแตกออกเป็นเสี่ยงแบบนี้เลยนะคะ เลขธูปแบบออกแบบอย่างนี้เลย นะคะตัวเลขคือเลขที่1เลขที่2คือแบบ แทบจะดูไม่ออกเลยว่าเป็นเลขอะไรแต่ดีดีนะไปแคปไว้ทันนะคะอ่ะ ขอกดแชร์ให้อาจารย์ไอติมสักนิดนึงได้ไหมนะคะมันอาจจะแจ้งเตือนช้านิดนึงนะคะทุกคนขา มันอาจจะแจ้งเตือนช้าสักนิดนึงนะคะเพราะว่าเพจมันอาจจะแบบว่า มันอาจจะแบบเกี่ยวเนื่องกับการมองเห็นด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ500คนดูสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตปักลิงก์เข้ากลุ่มก่อนนะฮะ กดแชร์ให้อาจารย์หน่อยขอคนละหนึ่ง ขอคนละหนึ่ง นะคะขอคนละหนึ่งแชร์ได้ไหมเอ่ย เดี๋ยวคืนนี้ประมาณช่วง3 ทุ่มนะเดี๋ยวจะเปิดเลขรัฐบาลไทย ในนี้ให้กันนะคะ เลขรัฐบาลไทยนะคะเดี๋ยวรอกันอ่ะคอมเมนต์ว่ารอก่อนใครอยากได้เลขรัฐบาลไทยคอมเมนต์ว่ารอให้อาจารย์ไอติมสักนิดนึง ใครอยากได้รัฐบาลไทยค่ำคืนนี้โอ้ยน้ำลายฟงแล้วนะคะน้ำลายกระดุกกระเด็นแล้วนะคะใครอยากได้เลขรัฐบาลไทยคอมเมนต์ว่ารอให้อาจารย์ไอติมสักนิดนึงนะคะสวัสดีทุกคนเลยนะ ยินดีต้อนรับนะคะขอคนละ1แชร์ให้หน่อยได้ไหมคะเดี๋ยวแชร์ครบสักประมาณ100แชร์แล้วกันเนาะอีกประมาณสัก30แชร์นะคะ ขอบพระคุณมากมายสำหรับการกดแชร์นะ เดี๋ยวไลฟ์สดนี้เอาเลขฮานอยไปลุ้นกันก่อนเนาะโอเคนะ ฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้ เดินทางไปวัด มณีวงศ์นะคะ พาทุกท่านไป กราบไหว้องค์พญานาคราชเป็นถ้ำ องค์พญานาคราชที่จังหวัดนครนายก นะคะพรุ่งนี้เดี๋ยวไปแบบเติมพลังบุญสักนิดนึง นะไปทำบุญแล้วก็ไป สักการะบูชาองค์ปู่องค์ย่าองค์พญานาคราชในถ้ำ นะคะทางวัดคือเขาทำได้สวยอลังการมากเคยไปครั้งหนึ่งคือสวยมากและข้างในก็คือมีแบบแก้วแหวนเงินทองเต็มเลยนะคะ คือเขาเชื่อว่าแบบเป็นแบบทรัพย์สมบัติขององค์พญานาคอะไรอย่างเงี้ยนะไปดูความสวยงามขององค์ปู่องค์ย่ากันนะคะเดี๋ยวจะเอาแบบคลิปสวยๆมาฝากกันนะคะอ่ะกดแชร์แล้วเนาะครบ100แชร์แล้วนะคะฮานอยวันนี้นะ ฮานอยวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตกลับกล้องก่อนเดี๋ยวเขียนฮานอยก่อนนะคะเขียนนอยวันนี้วันที่9วันนี้วันดีนะเนี่ยนะ เลข9นะเลขมหามงคลนะก้าวหน้าก้าวไปข้างหน้าอย่างมีสติ ก้าวไปข้างหน้าด้วยความมั่งคั่งร่ำรวยก้าวไปข้างหน้าด้วยโชคลาภก้าวไปข้างหน้าด้วยเทพเทวดาปกปักรักษานะคะ ระมัดระวังมิจฉาชีพกันด้วยนะทุกคนขามิจฉาชีพกำลังถล่มทลายมากเลย ถ้าเปรียบเทียบนะมิจฉาชีพตอนนี้นะคะ ตอนนี้น่าจะมีอยู่ประมาณ10,000ชีวิตละมิจฉาชีพมาวางลิงก์เลยนี่เห็นไหมนะคะมิจฉาชีพก็จะเป็นพวกเว็บพนันนั่นแหละนะคะ มิจฉาชีพก็จะเป็นพวกเว็บพนัน พอเราคลิกเข้าไปปุ๊บเนี่ยนะคะเราไปซื้อเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่พวกเว็บพนันทั้งหลายเนี่ยที่มาวางลิงก์เนี่ยแล้วใส่รูปของอาจารย์ไอติมไปเนี่ยนะคะ ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเว็บพนันใดๆทั้งสิ้นนะพวกมิจฉาชีพทั้งหมดเลยนะคะพอเรา มันมีคนถูกโกงกันเยอะมากๆนะเพราะฉะนั้นคืออย่าหลงเชื่อเข้าไปกัน นะคะฝากไปถึงเจ้ามือ เจ้าของเว็บพนันขา <laughs> อย่าถล่มเว็บอย่าถล่มแบบเพจของอาจารย์ไอติมมากนะคะไปหาทำมาหากินแบบอย่างอื่นได้ไหม นะคะเจ้าของเว็บพนัน นะฮะส่วนมากก็จะอยู่แถว101ใช่ไหมเจ๊กุ้ง ส่วนมากก็จะอยู่แถว101เนาะสารคามเนาะ นะคะก็จะเป็นแบบในลักษณะที่แบบว่า
ร้อยเอ็ดสารคามขอนแก่น
101สารคามขอนแก่น
อะไรอีกกาฬสินธุ์
นะคะ วอแหวนหรือเปล่า
กาฬสินธุ์กาฬสินธุ์อะไรโอ้
<laughs> วอแหวน ชื่อวอแหวนนะ อาจารย์ไอติมขอกราบวิงวอนนะขอกราบ แทบเท้าเจ้าของเว็บพนันที่เอารูปของอาจารย์ไอติม ไปยุ่งเกี่ยวไปพัวพันกับเว็บพนันอย่างเงี้ยนะคะ ขอร้องนะคะอย่าทำแบบนี้ นะคะเนี่ยเห็นไหมชื่อ Facebook เข้าเจ้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้คือ เป็น Facebook ที่ไม่มีตัวตนนะแต่ว่าเจ้าของเว็บพนันที่อยู่โซนภาคอีสาน จะให้เรียกชื่อไหมไม่เนาะไม่เนาะ
ตีเข้าหลังเข้าชื่อ
นะคะ วอนนะคะจริงๆนะคะวอนเลยนะคะ อย่าทำแบบนี้นะคะเนี่ยเจ้าของอะไรเนี่ยนะคะมันไม่ใช่มีตัวตนใดๆทั้งสิ้นนะคะแต่ว่าดึงรูปของอาจารย์ไอติมไปโปรโมทพวกเกี่ยวกับเว็บพนันอะไรอย่างเงี้ย มันค่อนข้างที่จะทำร้ายกันเกินไปนะคะถ้าคุณอยากจะทำเว็บพนันเนี่ยคุณเอาหน้าของคุณออกเลย คุณเอาหน้าของคุณออกเลย นะคะแล้วโปรโมทตัวเองไปเลยว่าเนี่ยเป็นเจ้าของเว็บพนันอะไรอย่างเงี้ยคุณเอาหน้าของตัวเองออกเลยนะคะมันจะได้ไม่ต้องเสียคนอื่นมันจะได้ไม่เป็นเวรเป็นกรรมผูกกรรมต่อกันนะคะโอเคประมาณนั้นนะคะ อ่ะตามนั้นนะคะ <laughs> ก็ไม่อยากจะไปปักปำใครหรอกนะคะแต่ก็พอรู้กันอยู่นะคะพอรู้กันอยู่ว่าใคร พอรู้กันอยู่ว่าใครนะคะที่เอารูปของอาจารย์ไอติมไปลงไปทำอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากจะเอ่ยชื่อไม่อยากจะแบบอะไรอย่างนี้นะคะเพราะว่าเราไม่อยากจะสร้างศัตรูนึกออกไหมคะอยากจะอยู่ในส่วนของอาจารย์ไอติมที่อยากจะทำจริงๆอยากจะทำบุญทำอะไรของไอติมไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่อยากจะไปพัวพันกับเว็บพนันเนี่ยไอข้าวเจ้าเนี่ยนะคะ ไม่อยากจะเอ่ยชื่อนะคะแต่พอรู้นะอันนี้พอรู้เลยนะคะพอรู้เลยนะคะ พอรู้เลยว่าใครนะคะใครเอารูปของอาจารย์ไอติมไปทำ นะคะเราก็พอรู้อยู่นะคะอ่ะมาว่ากันที่ฮานอยบ้างนะคะไม่อยากจะให้แบบว่าอารมณ์มันแปรปรวนนะคะโอเค นี่ ระมัดระวังนะนี่นะคะเนี่ยไอที่มาวางเนี่ยนะคะระวังเลย นะฮะมันก็บล็อกไม่ได้ด้วยนะตอนเนี้ย โอเค อ่ะมาว่ากันที่ <coughs> ฮานอยบ้างนะคะวันนี้ฮานอยของอาจารย์ไอติมให้3ชอบนะมีความชอบส่วนตัวนะคะ มีความชอบส่วนตัว นะคะชอบ3ใช่นะคะจะมีแต่การพนันเลยจ้ะเห็นไหมนะคะ ระมัดระวังด้วยนะมิจฉาชีพมันมาแฝงตัวอยู่ในนี้ด้วยนะคะ อ่ะมาว่ากันที่3นะคะเน้นไปที่ฮานอยปกติส่วนตัวชอบนะ ขอยัด ไม่เขียนคำว่าเน้นนะฮะชอบปกติ นี่ เป็นหลัก ชอบหน่อยปกติเป็นหลักนะฮะ3อะไรบ้างนะคะเดี๋ยวมาดูกันนะฮะ3แรกนะฮะ3แรกนะชอบวันนี้นะ30นะคะชอบ30นะคะชอบ30สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนะคะ ชอบ30ตัวเลขแรกนะ30นะ 30นะคะเบิ้ลวันนี้มันน่าจะเบิ้ลวันนี้มันน่าจะ ไม่มาละนะคะ30อ่ะตัวเลขที่2นะคะ34นี่ และนะคะ39นี่คือตามเลขธูปเมื่อวานเลยนะเนี่ย นะคะเพราะว่าเดี๋ยวให้ดูก่อน ธูปมันเป็นแบบนี้คุณผู้ชมคะ อยากให้ดูก่อนนะธูปเป็นแบบนี้นะ เห็นไหม ธูปมันเป็นแบบเนี้ย เห็นไหม ตัวเลขแรกอะค่ะตัวเลขแรกคือเห็นชัดเลยเป็นเลข3ตัวเลขแรกเห็นเป็นเลข3ตัวเลขที่3ก็คือเป็นเลข9แต่ตัวเลขที่2นะมันตีไปได้2ตัวนะคะเป็นเลข0หรือเลข4เป็นเลข0หรือเลข4ไม่แน่ใจ นะคะเพราะฉะนั้นก็คือตีไว้ทั้ง4และ0เลย นะ ตีไปทั้ง4ทั้ง0เลยนะคะตัวกันของเราวันนี้นะคะวันนี้มีตัวกันด้วยนะ ตัวกัน ก็คือ09และ49นะคะตัวที่ชอบตัวรองนะคือเลข9นะ นี่ นะแต่ว่าชอบสุดตัวเนี้ยนะคะรูด เน้นรูดเน้นรูดนะคะอ่ะมาว่ากันที่3ตัวบ้างนะคะ3ตัวบ้าง นะคะ3ตัวบ้างนะคะ เว็บพนันเยอะเยอะนะคะ แตกแท้มือนี้นะกลัวมันแตก3ตัวนะคะขอให้มา3ตัวนะวันนี้นะ โอเค อ่ะ3ตัวที่อาจารย์ไอติมชอบนะ ตัวที่แบบว่าเด่นชัดมากๆเลยมีโอกาสมาก็คือ9 903นะคะ ใครรอเลขรัฐบาลไทยคอมเมนต์ว่ารอให้อาจารย์ไอติมหน่อยเร็ว คอมเมนต์ให้หน่อยนะคะ นี่นะคะ อ่ะ เน้นที่ฮานอยปกตินะคะของอาจารย์ไอติมชอบฮานอยปกติตัวที่ชอบมากที่สุดคือตัวนี้ นะคะตัวนี้เลย นี่39นี่อ่ะแคปหน้าจอใครรอเลขรัฐบาลไทยคืนนี้เจอกันนะคืนนี้เจอกันประมาณ สองทุ่มครึ่ง หรือ สามทุ่มไม่เกินนี้นะเดี๋ยวขึ้นไลฟ์สดกันนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวเพจมันจะก็จะแจ้งเตือนเราทุกคนอยู่แล้วนะคอมเมนต์ว่ารอไว้เลยนะฮะอ่ะวันนี้วันเสาร์วันขององค์พญานาคราชวันแห่งมหาทรัพย์มหามงคลองค์พญามุจรินปกปักรักษานะคะใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคฮานอยหรือหวยต่างประเทศลองไปหาที่ซื้อกันเอานะคะฮานอยวันนี้อาจารย์ไอติมชอบ3ตัวรองคือ9 30 34 39ตัวกันคือ09และ49นะฮะ903 943 นะคะอ่ะโอเคใครรอรัฐบาลไทยคอมเมนต์ทิ้งไว้เลยว่ารอ นะคะวันนี้เดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นกันแน่นอนว่าเลขรัฐบาลไทยจะเป็นเลขอะไร นะวันนี้อาจารย์ไอติมขอตัวลาไปแล้วนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขในวันหยุดไปทำบุญก็ขอให้ได้บุญเยอะๆนะคะไปเที่ยวก็ขอให้มีความสุขม่วนชื่นกันนะคะไปพักผ่อนหย่อนใจที่ไหนต่างจังหวัดพักผ่อนที่ไหนก็ขอให้มีความสุข นะคะไปผ่อนคลายไปความสุขนะคะขอให้มีความสุขกันใครทำงานก็ขอให้ได้โอทีเยอะๆนะคะค่าแรงแบบ3เท่า4เท่าวันนี้ ส่วนใครที่นอนอยู่บ้านเสี่ยงโชคนะตามเลขของอาจารย์ไอติมขอให้3ตัวแตกขอให้ตัวเจาะใบในใบนี้มา ขอให้เรามีเงินนะคะไหลมานะคะขอให้เราอย่าได้ขัดสนนะคะทั้งความสุขทั้งบุญทั้งทานทั้งเงินทองต่างๆโชคลาภก็ขอให้เราอย่าได้ขัดสนนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปแล้วทุกคนสวัสดีค่ะ